ดีครับ
รอเราด้วย
เอ่อวันนี้นะครับรบกวนเดี๋ยวถ้าถามอะไรนิวผมอาจจะแบบนิวมีบุญคุณกับผมผมอาจจะต้องขอตอบแทนนะครับ อาจจะขอตอบแทนเพราะนิวเหนื่อยผมถ้าถ้าอะไรตอบแทนได้ผมก็จะตอบแทนครับ
เอาไปอะ
ครับ
พร้อมนะคะ
ครับผม
อ่ะพี่นิว
ครับ
ป่วย
ป่วยไม่ป่วยป่วยก็ป่วยครับ แต่ว่าแข็งแรงขึ้นแล้วครับ ก็เอ่อเป็นกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบครับผมก็เอ่อ
ใช่ครับ
มันก็ก็ก็ต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูครับใช่เพราะตอนนี้ก็กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบก็ตามชื่อครับหัวใจมันอักเสบมันกล้ามเนื้อมันอักเสบมันก็
วิเคราะห์อ่าครับผม
ต้อง เขาเรียกว่าอะไรต้องรอมันหายอักเสบครับแต่ตอนนี้ก็ยังอยู่ใน process อยู่ครับใช่
มันเกิดจากสาเหตุอะไร
เอ่อก็ถ้าที่เขาเดากันก็คือเป็นเรื่องของไวรัสครับซึ่งแบบเป็นไวรัสที่ก็คือจริงมันก็มีหลายตัวใช่ไหมครับก็อย่างแบบที่รู้จักกันพวกไข้หวัดใหญ่นู่นนี่นั่นโควิดอะไรเงี้ยคือเป็นไวรัสหมดใช่ไหมแต่พวกนั้นคือมันโจมตีพวกแบบทางเดินทางเดินช่องช่องเขาเรียกว่าหายใจของเราตรงนี้ใช่ไหมแต่ว่าไอ้ตัวนี้มันจะแบบมาโจมตีที่กล้ามเนื้อหัวใจเลยครับก็ใช่ก็ก็เป็นเรื่องของความซวยแบบหนึ่งในแสนครับ
ไปตรวจมาแล้วหมอว่าไงบ้าง
ก็เนี่ยแหละครับก็คือหนึ่งในแสนก็คือมาโจมตีก็คือเหมือนเวลาเราอักเสบข้างนอกครับสมมติช้ำอะไรอย่างเงี้ยครับสมมติช้ำที่คอคอก็บวมใช่ไหมครับแต่นี่มันที่หัวใจครับหัวใจก็บวมเท่านั้นเองครับก็ก็คือก็แต่ว่าคือเซลล์ตรงอื่นมันสร้างใหม่ได้ไงแต่ว่าเซลล์หัวใจมันไม่สร้างใหม่แล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม
หมอบอกไหมคะว่ามันจะอันตรายถึงขนาดไหน
ก็อันตรายก็ก็เอ่อมันบางคนจะมีแบบอาการแทรกซ้อนได้ครับอาจจะแบบหัวใจวายแบบฉับพลันไปเลยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดเต้นผิดจังหวะอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ก็วิธีรักษาก็คือให้ ให้เขาเรียกสเตียรอยด์กดกดการอักเสบไว้มันจะได้ไม่ไม่บวมไปมากกว่านี้มันหัวใจมันจะได้ไม่ถ้าเกิดหัวใจมันบวมแล้วมันทำงานผิดปกติไงครับสัญญาณชีพจรไฟฟ้าอะไรพวกนี้มันจะผิดปกติไปหมดเลยอย่างเงี้ยครับ
อืม
มันมันทำให้เหนื่อยง่าย
เออสุดๆครับเพราะว่าก็คือเหมือนหัวใจเราทำงานไม่ผิดปกทำงานไม่ปกติอะครับก็คือมันมันเต้นด้วยด้วยด้วยความบวมความหนาที่แบบไม่ปกติอะคือเหมือนเวลาเราเจ็บคอเนี่ยคอเราก็พูดพูดได้ไม่ปกติอย่างเงี้ยครับใช่ก็คือถ้าเกิดเปรียบเทียบกันนะครับอืมแต่อันนี้มันเป็นที่ที่กล้ามเนื้อหัวใจมันจะแบบข้อเสียมันคือมันไม่สร้างใหม่แล้วด้วย
ตอนแรกอาการมันเป็นยังไงเราถึงแบบเริ่มรู้ตัวว่าป่วย
ก็รู้สึกเอ่อที่รู้สึกเลยคือเหนื่อยหอบเนี่ยแหละครับคือทำอะไรนิดๆหน่อยๆก็รู้สึกว่า heart rate ขึ้นแล้วแล้วก็เหนื่อยง่ายอะไรเงี้ยครับแล้วก็แน่นอกหายใจแล้วรู้สึกว่าแน่นหายใจเต็มแน่นอะไรเงี้ยแล้วก็มีใจสั่นใจสั่นคือความรู้สึกเหมือนแบบหวิวๆเหมือนแบบเล่นเครื่องเล่นแบบห้านาทีอ่ะเครื่องเล่นมาอีกแล้วอะไรเงี้ยคือแบบมันจะแบบรู้สึกแบบระหว่างตรงเนี้ยครับอืมคือมันจะเขาจะลังเลกันระหว่างแบบโรคกระเพาะกับกับหัวใจเนี่ยครับมันแน่นตรงนี้แต่ว่าใช่แต่ว่าถ้าเกิดคนที่ไปช้าก็อาจจะอันตรายอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเราก็
รู้สึกวิววิวใช่ไหม อืม
ถือว่าไม่ได้เร็วมากแต่ก็คือก็ก็ยังดีที่แบบรู้สึกว่าไม่สบายใจแล้วอยากจะไปตรวจหัวใจอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
อืม
มันกระทบกับงานแค่ไหน
ตอนนี้
เนี่ยเหนื่อยไหมหรือว่าพูดได้ปะ
เหนื่อยเหนื่อยพูดพูดได้แต่ว่าคือเดินเดินเร็วๆไม่ได้คือคือการใช้ชีวิตปกติ
ใช่ใช่หมายถึงว่า ถ้าทำอะไรก็ได้หมายถึงว่าไม่ควรทำอะไรที่มันทำให้กล้ามให้หัวใจเต้นเร็วๆอะไรเงี้ยใช่
กระตุ้น heart rate ใช่คือการออกกำลังกายนี้งดไปเลยหกเดือนอะไรเงี้ยถ้าเกิดตามตำราครับใช่ออกก็คืองดแล้วก็ข้อเสียมันก็อีกคือวิธีการรักษาคือกดอาการอักเสบคือมันใช้สเตียรอยด์สเตียรอยด์มันทำให้เราบวมอีก <laughs> ก็กลายเป็นตรงข้ามกันหมด
ไม่บวมยังรออยู่ยังรออยู่
โอเค ขอบคุณสาธุบุญลูกเอ้ย
ซึ่งก็เป็นห่วงเหมือนกันเพราะว่าเหมือนป่วยหนักในรอบหลายปีเหมือนกันนะไม่
โอ้ก็คือไม่เคยไม่เคยป่วยเป็นการเข้าโรงพยาบาลครั้งแรกเลยหมายถึงว่าที่แบบไป admit นะครับเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยครับก็มาด้วยโรคพิเศษเลยหนึ่งในแสนเท่านั้น
พี่นิวมันมันมันถึงขอขอขออนุญาตนะมันถึงขั้น
จ๋า
ผ่าไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่ายังยังครับคือตอนนี้ก็คือต้องไปดูก่อนว่าหลังจากที่หัวใจหลังจากให้ยาไปครบสองอาทิตย์นะหัวใจมันหายบวมมากน้อยแค่ไหนครับพอหายบวมมากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็มาดูไปเอ็กโคมันก็คือการอัลตราซาวด์ดูหัวใจว่า กล้ามเนื้อหัวใจมันเป็นยังไงแล้วแล้วก็มันจะกลับมาทำงานได้ปกติอีกแบบได้กี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยครับอืม ใช่ก็คล้ายๆของพี่ของเขาบอกของพี่เอสพี่เอสกันนะพงษ์
อ๋อใช่
ก็เป็น feel อย่างนั้นนะครับแต่ว่าของพี่เอสไม่แน่ใจว่าเขาได้รับการรักษายังไงบ้างอะไรเงี้ยครับก็ก็ใกล้ประมาณอย่างนั้นครับกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ
คล้ายๆกัน
เหมือนกันนะ
เหนื่อยแล้ว
แล้วแบบนี้
เหนื่อยแล้วเหรอ
แกงเลงแกงเลง
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วอ้าว
พอพูดถึงแล้วพูดพูดพอพูดถึงแล้วเหนื่อยเลย
เขาไหมเนี่ย เออ อ่าคุณพูดแทนเขาหน่อยดูแลเขายังไงไหมช่วงนี้
ใช่
ก็เนี่ยแหละช่วงนี้มันก็เป็นช่วงช่วงซ้อมคอนเสิร์ตครับหมายถึงว่ายังเอ้ยยังไม่ใช่ยังไม่ยังยังไม่คือมันยังไม่ถึงช่วงซ้อมหนักๆหรอกเพราะว่าก็เป็นช่วงเตรียมเตรียมคอนเสิร์ตอยู่อะไรเงี้ยก็แบบประชุมกันอะไรเงี้ยก็เลยเออช่วงที่ประชุมอะไรเงี้ยเราก็โทรหาวิดีโอคอลให้ให้ให้นิวพักอยู่บ้านดีกว่าแบบเพราะว่าจริงๆแค่เดินบางทีแบบเดินขึ้นบันไดอะไรก็เหนื่อยแล้วรู้สึกว่าดีที่สุดคือตอนนี้ต้องแบบต้องพักให้หายให้ให้อาการดีขึ้นเร็วที่สุดอะไรเงี้ยก็เลยงั้นให้นิวพักก่อนคือเป็นทางเดียวที่ทำได้แหละเนอะเพราะว่า
อืม ใช่ แล้วก็
มันก็ไม่ไม่มีทางอื่นแล้วก็คือ
เพราะเพราะมันเป็นเพิ่งตอนนี้เป็นประมาณห้าวันเองครับจริงมันต้องพักตัวสองอาทิตย์ขึ้นไปอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็รู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเกิดขยับตัวไม่เยอะอะไรมากอะไรเงี้ยเราไม่ได้แบบไปเล่นผาดโผนรู้สึกว่าก็น่าจะใช้ชีวิตได้อะไรเงี้ยก็เลยแบบออกมาทำงานดีกว่า
อืม ใช่ ใช่ ก็เลยเปลี่ยนเพลงตอนแรกจะร้องเพลง Knock Knock ของณนนท์ซึ่งมันเพลงเร็ว
เลยไปร้องเพลงตัวเอง น้องๆไม่ไหวเดี๋ยวแบบ
ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับจังหวะเร็วครับเกี่ยวกับว่าเดี๋ยวต้องลุ้นว่าเนื้อจะจำไม่ได้แล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวช็อก
heart rate ขึ้น
อ่ะเดี๋ยวเผลอเต้น
<laughs> เออเต้นเออแบบมันมีนี่แหละครับก็เลย
ใช
ช่วยก็ช่วยช่วยกันดูช่วยกัน
่
save ครับว่าอะไรที่แบบทำให้เขาเขาเรียกว่าแบบ
อืม
เขาเรียกว่าให้ให้ใจนิ่งสุดเลยเขาอยู่บ้านเขาก็นั่งสมาธิอะไรอย่างงี้
ถูกต้องแบบต้องไปทางนั้นแล้วเพราะว่ากลายเป็นทำอะไรก็ต้องใจเย็นๆครับผมอืมเพราะถ้าเกิดทำอะไรเร็วเพราะตอนเดินอ่ะยังต้องเดินช้าๆเพราะว่าแบบขัดใจตัวเองเหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดเดินเร็วหน่อยปุ๊บต้องหยุดเดินอ่ะแบบ
ใช่ ใช่ เนี่ยก่อนออกมาเนี่ยเขาเขาอยู่ในตอนแต่งหน้าเขาเขาด่าโลกนี้ไอ้โลกแบบไอ้บ้าอะไรเงี้ยก็ยังขึ้นเลยแค่ <laughs> คือมันโมโหไงโมโหโลกโมโหว่าแบบทำไมมาเกิดกับเกิดเต็มกู้อะไรเงี้ยไม่ได้ละ
เหนื่อย เนาะ ไม่เกิดกับหนูเมื่อกี้
อันนี้จริงๆก็เห็นครับว่านิวบอกว่าโลกบ้านี่
ก็โมโหไม่ได้ใช่เล่นเกมยังไม่ได้เลยเพราะเล่นเกมแบบบางทีเล่นเกมต้องตื่นเต้นใช่ไหมหัวใจเต้นเร็วไม่ได้
ปุ๊บอ้าว เออใช่เพราะเพราะ ก่อนก่อนที่นิวจะไปตรวจเจออะครับคือตอนแรกก็คือแบบเหมือนรู้สึกไม่สบายใช่ไหมแล้วอีกวันคือรอขณะที่รอกำลังจะไปตรวจอีกวันหนึ่งอยู่อะตอนคืนนิวอะเล่นเกมกับเต
อืม
แล้วนิวก็บอกว่าเวลาเหมือนแบบพอเล่นเกมเวลามันแบบมันตื่นเต้นอะ
มัน บวกบวกกันเยอะๆรู้สึกแน่นอกหายใจไม่ค่อยออกแบบแน่นอกอยากจะอยากจะอ้วกอะไรอย่างเงี้ยแบบแน่นอกแล้ว
เออมันรู้สึกแบบมันมัน
โอ๊ยเตเล่นไม่ได้แน่นอกอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าอีกวันหนึ่งนัดหมอไว้แล้วก็เรานึกว่าแบบอ่าเดี๋ยวเจอหมอก็คงไม่มีอะไรคือมันจะมีมันจะมีค่าตัวหนึ่งชื่อว่าตัวโทรโพนินนะครับมันเป็นค่าเอนไซม์ในหัวใจถ้าเกิดเซลล์เซลล์ในหัวใจของเราอ่ะมีการแตกสลายอะไอเอนไซม์ตัวนี้มันจะหลุดรอดออกมาอยู่ในเส้นเส้นเลือดเราถ้าเกิดตรวจเลือดเดี๋ยวจะเจอปกติค่านี้มันจะอยู่อยู่ที่ประมาณแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยถึงเป็นคนปกติแล้วของผมอ่ะตอนที่ตรวจเจอสามพันแปดซึ่งแบบมันสูงกว่าธรรมชาติเยอะอะไรเงี้ยครับ
ค่อยๆพูดค่อยๆพูด
อืม
ใช่ใช่
ฉันไม่รู้ถ้าฉันรู้จะตอบแทนให้
ใช่มันก็มันก็เลยสูงกว่าค่าปกติครับแล้วก็ก็เลยต้องให้สเตียรอยด์เพื่อกดการอักเสบลง
พูดพูดแค่ keyword เดี๋ยวพี่นักข่าวไปหาไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเลย
ได้ได้ได้ โอเคก็คือกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบครับอ่าก็
เออประมาณ
แต่
keyword
นั้น
แต่ทุกวันนี้ก็คือใช้ชีวิตปกติเพียงแค่ช้าลงทุกอย่าง
ช้ามากๆคือก็คือปกติแต่ช้ามากๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า ก็เลี่ยงกิจกรรมที่ทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้นอ่ะทุกอย่างครับผมว่าคือ
กับ กับช่วงนี้คืออันตรายตรงนี้ว่าให้สเตียรอยด์มาครับสเตียรอยด์มันกดภูมิคุ้มกันเราแล้วก็เหมือนแบบคนภูมิต่ำตอนนี้ก็คือต้องแบบไปไหนก็ต้องระวังมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับใส่แมสใส่อะไรล้างมือเยอะๆครับ
ก็จะกดภูมินิดนึงเลย ต้องมา hygiene นิดนึงเมื่อกี้ก็ต้องล้างมือ
ใช่ครับ
คุณห้ามชวนเขาทะเลาะนะช่วงนี้นะ
อะไรนะครับ
คุณห้ามชวนเขาทะเลาะนะเดี๋ยว
ผมผมไม่เคยชวนทะเลาะอยู่แล้วแต่ผมรู้สึกว่าช่วงนี้เขาแบบ ดูน่ารักขึ้นเลยอ่ะ
เออรอ
เพราะเขาแบบ
คุณชอบเวอร์ชันนี้เหรอ
ดู soft
ไม่ได้ชอบเวอร์ชันนี้แต่หมายถึงว่าเขาแบบพอเขาเขาเล่นนั่งสมาธิสมาธิอะไรเงี้ยเขารู้สึกว่าเออเขา เขาเย็นเย็นเขาแบบเออเขาไม่ไม่หาเรื่องเรา
ดู soft soft ดู
พูดเลยเออ
soft soft
soft เป็นคน soft soft ไปเลยเป็นคน soft soft ไปเลยไม่แต่ไม่มีใครอยากให้เป็นอย่างนี้หรอกก็คือแบบอยากให้หายเร็วๆก็เนี่ยแหละพักให้เขา ตอนนี้ที่บอกคือต้องพักให้เยอะที่สุดอะไรเงี้ยแล้วกลับไปก็ต้องรีบไปนอนอะไรเงี้ย
แต่ตอนตอนที่ได้ยินได้ยินได้ยินว่านิวเป็นโรคเนี้ยเรา
เราก็คอยแบบเหมือน connect กันไปหมายว่าติดต่อกันเรื่อยๆเพราะว่าตั้งแต่วันที่ถ่ายงานแล้วรู้สึกว่านิวเริ่มมีอาการอ่ะ
ตกใจห่วง
คือพอเราฟังเราก็รู้สึกว่าแบบเออควรควรไปหาเพราะว่ามันแบบอาการหลายอย่างมัน
ใช่เพราะเพราะตอนระหว่างตอนที่เป็นอยู่ก็คือมีถ่ายงานด้วยกันแล้วก็บอกเตอยู่เรื่อยๆว่าแบบคือรอบแรกไปหาหมอแล้วหมอเขาไป
ถ่ายงานด้วยกัน
diag ตรงที่ว่าที่หูว่านิวหูอื้อด้วยเขาก็นึกว่าไวรัสโจมตีหูแต่จริงๆคือ
ใช่แต่ที่เตรู้สึกว่าแบบ
นิวไม่สบายใจตรงนี้อะ
ไม่ไม่ไม่ปกติแล้วอยากให้ไปหาคือนิวพูดว่าแบบมันเหมือนเล่นเครื่องเล่นวิวอะไรเงี้ยเขาว่ามันเนี้ยมันดูไม่ปกติไงก็เลยรู้สึกว่าเอออันเนี้ยมันควรไปหาหมอ
แต่ว่าเรารู้ก่อนก่อนใคร
ก็เราเราทำงานด้วยกันมาเรื่อยๆครับก็มีการถ่าย เอ็ม วี นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็แบบตอนแรกก็นึกว่าแบบป่วยปกติธรรมดาอะไรเงี้ยเพราะว่าพอตอนแรกเขาแบบก็แค่รู้สึกว่าเออเพ
ใช่แล้วก็มีถ่าย หลายอย่าง อ่อนเพลียเฉยๆเหนื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพลียๆอะไรเงี้ยใช่
เราเราก็สังเกตกันเรื่อยๆอยู่
ใช่ใช่ครับ
อย่างอย่างณตอนนี้ทางพี่นิวยังกังวลเรื่องอะไรอยู่ไหมคะ
ก็กังวลว่าไม่รู้มันจะกลับมากี่เปอร์เซ็นต์แค่นั้นเองครับเพราะว่าตอนนี้มันยังไม่หายแล้วก็เออมันต้องก็รอต้องรอประมาณสองอาทิตย์อะมันถึงจะแบบหายบวมแล้วพอหายบวมแล้วค่อยไปดูว่ามันมันเหลือกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยครับก็ลุ้นต้องลุ้นว่า
แต่เห็นเป็นอย่างนี้แต่ก็มีมีเพลงมาใหม่
เอมาใหม่ก็คือถ่ายวันที่ป่วยพอดี
ใช
เอ้ยวันนั้นน่ะเป็นวันแรกที่ป่วยแล้วก็รู้
ใช่วันนั้นเป็นวันที่นิวรู้สึกรู้สึกว่าทำงานกับนิวแล้วนิวเริ่มมีอาการแบบอ่อนเพลียเลย
นิวก็แบบ นิวนิววันนั้นเขานัดหกโมงเช้านิวก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเรานัดหกโมงเช้าเดี๋ยวนี้ง่วงจังเลยเนาะแบบเหนื่อยจังเลย <laughs> อะไรเงี้ยเออใช่แต่ว่าจริงๆก็อาจจะเป็นเพราะว่าแบบไอตัวไวรัสมันเริ่มทำงานเพิ่งแบบเพิ่งเพาะตัวเพิ่งอะไรอาจจะออกมาทำงานอะไรเงี้ยครับ
อ่ะให้พี่เตเล่าเรื่องเพลงใหม่หน่อยพี่นิวน่าจะเหนื่อยแล้วตอนนี้ค่ะ
ครับผม ก็เนี่ยแหละครับก็เป็นเพลงเพลงคู่เพลงใหม่ของเตกับนิวใช่ชื่อเพลงชอบแบบนี้ครับก็อ่าเป็นเพลงใหม่
ชอบแบบนี้ เพลงน่ารัก
ก็หมายถึงว่าเขาเรียกเรียงเรียงตามไทม์ไลน์กันมาเนอะก็ผัดกันปล่อยก็คือเริ่มจากออฟกันก่อนใช่ไหมครับแล้วก็มาคริสสิงแล้วก็มาเตนิวก็เป็นเพลงคู่อ่า ที่เหมือนแบบไม่ได้แต่งขึ้นเพื่อละครหรืออะไรแต่ว่าเป็นเพลงคู่ที่อ่า เขาถามเราว่าอยากได้เพลงแนวไหนอะไรอย่างเงี้ยเออแบบ
แล้วพี่แกงก็เลยมา produce ให้ซะเลย
ใช่พี่พี่แกงเลยทำให้เลย
ในรอบกี่กี่ปีนับเป็นปีได้ไหมว่าเรามี
ก็ถ้าเป็นเพลงคู่แบบนั้นจริงๆอ่ะเป็นเพลงคู่แบบที่ไม่ได้มีอ่าซีรีส์อะไรเงี้ยเพลงแรกมั้งเพราะถ้าอย่างไม่มีนิยามอะไรก็เป็นเพลงแบบซีรีส์ทุกทุกเพลงที่ปล่อยผ่านมาเป็นเพลงซีรีส์หมดแต่นี่เป็นเพลงที่แบบ
โหนานนะ ใช่ครับ
เกิดเกิดอยากจะปล่อยเกิดอยากจะทำขึ้นมา
อาจจะเป็นคอนเสิร์ตด้วยไปแบบใช้ในคอนเสิร์ตด้วย
ใช่ก็เป็นเพลงก็เป็นเพลงสำหรับคอนคอนเสิร์ตแหละแต่จริงๆก็เป็นเพลง เหมือนเป็นของขวัญให้กับแบบแฟนคลับทั้งสามด้อมนะทั้งแบบออฟกันเตนิวคริสสิงที่เราอยู่กันมานานขนาดนี้อะไรเงี้ยก็เป็นของขวัญให้แล้วก็มีมีคอนเสิร์ตพอดีก็เลยทำเพลงขึ้นมาใหม่คนละเพลงครับ
แปลว่าต่อไปเพลงนี้ก็จะเป็น
ก็ปล่อยหมดแล้วเนอะเอ้ยปล่อยเหลือออฟกันคริสสิงปล่อยไปแล้วใช่
ปล่อยมาแล้วครับ
แปลว่าเพลงนี้ก็เป็นประจำตัวเราเลยป่ะ
ใช่ครับ
ใครร้องก็ลิขสิทธิ์เราเลยไหม
ไม่ไม่ใช่สิ
<laughs> ลิขสิทธิ์บริษัทครับ
เออ
<laughs> ครับผมก็รอรอฟังนะครับก็น่าจะปล่อยประมาณ
สิบ
สิบ
สิบมีนานี้ไม่สิบสิบแบบปล่อย
สิบกว่าๆครับผม
teaser ก็สิบ
ใช่ใช่ใช่
ใช่เดี๋ยวดูดูตารางมีตาราง
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่เดี๋ยวพูดเลขไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปตัดอันที่ถูกต้อง
เขาไลฟ์ค่ะ
สิบเอ็ดสิบสอง
เขาไลฟ์เหรออ๋อ
อ๋อสไลด์
อ่ะแล้วคอนเสิร์ตล่ะคอนเสิร์ตคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตครับผมก็
ยี่สิบสองมีนาคมครับ
ใช่วันนี้ก็อย่างวันนี้ก็คือค่ายเราเนี่ยเป็นค่ายที่แบบเหมือนแบบเรามีคอนเสิร์ตกันแน่นมากอะไรเงี้ยก็วันนี้เป็นวันของน้องๆ
ครับ
อ่าอ่าเทมโปใช่แล้วเดี๋ยวมีน้ำตาลฟิล์มนะครับแล้วก็เดี๋ยวปลายเดือนเป็นของพีเบก้าของพวกเรานะครับก็ตอนนี้ก็แถว
เทมโปครับวันนี้ ใช่ หวังว่านิวจะกลับมากลับมาได้หวังว่าฟิตทัน
เป็นกำลังใจให้น้องๆเออหวังเนี่ยนิวเหมือนกันเพราะว่า
เพราะตอนนี้ก็แบบกลายเป็น
ห่วงเหมือนกัน
jump blocking อะไรไว้ก่อนแล้วก็มีการแบบซ้อมร้องเพลงอะไรไว้ก่อนอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็อ่าแต่เรื่องเต้นน่ะยังไม่แน่ใจว่าแบบถ้าวันนั้นเออ
ว่าจะยังไงก็คือแต่ว่าทุกอย่างก็ต้องดูรอเขาเรียกว่าอัปเดตสถานการณ์ไปเรื่อยๆคือ
ใช่ครับ
อะไรที่เราทำแล้วจะแบบไม่ดีหรืออันตรายเราก็จะไม่ไม่ให้นิวทำอยู่แล้ว
แต่ว่า
ทำได้นะแต่ทำได้
แต่ว่าคือ confirm ก็คือพี่นิวก็คือคอนเสิร์ต
ขึ้นอยู่แล้วครับขึ้นอยู่แล้วครับ
ขึ้นอยู่แล้วแต่แค่ว่าจะในบริบทไหนอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่
สมมุติไม่ไหวให้เตแบบเต้นคูณสองแบบเลยได้ไหม
คูณสองได้เลยแล้วเดี๋ยวร้องเพลงร้องแทนเตง
ลำ ลำพังคูณหนึ่งก็เต้นไม่ไหวละเต้นคูณสอง
เออ
ไม่ได้ไม่ได้
เออได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวทำแทนได้ครับทำแทนได้
แต่คิดว่าน่าจะกลับมาหายครับผมคิดว่าเขาว่าต้องหาย
ใช่ผมว่าต้องกลับมาหาอยู่แล้ว
อืม
จริงๆ nature เขาเป็นคนแข็งแรงมากอยู่แล้ว
เขาเคยเคยไปอ่านอ่านมาก็เคยมีคนที่แบบอายุสามสิบแปดนะเป็นกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเหมือนกัน
ก็หายใช่ไหม
เขาแต่เขาใช้เวลาสี่เดือนในการ recover
สี่เดือนไม่เป็นไร
ซึ่งก็เป็นนักกีฬาเหมือนว่าเขาเป็นนักกีฬาแล้วก็แบบ
หรอก คอนเสิร์ตเราปลายเดือนนี้เองไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงเลย ไม่ต้องห่วงเธอถ้าทำแบบเรา เราเขาเรียกว่าเราเป็นเจ้าแห่งการปรับตัวอยู่แล้วเดี๋ยวถ้าสมมตินิวแบบเป็นยังไงเราก็จะดูแบบทำเท่าที่ที่นิวแบบดีที่สุดเลย
ใช่ ก็มาเป็น เอ ไอ อะครับ
อ่ะอ่ะสุดท้ายแล้วให้พี่นิวขออนุญาตให้เป็นพี่นิวแล้วกันว่าแฟนๆเป็นห่วงเรา
ซีจีอะไรเงี้ย
ครับ
ครับ
อ่าให้พี่นิวบอกแฟนๆยังเป็นยังไงบ้างแบบ
ครับผมก็เออจริงๆก็ไม่ต้องไม่ต้องเป็นห่วงอะไรมากครับก็เอ่อดูแลตัวเองดีอยู่แล้วครับแล้วก็เอ่อเรื่องเรื่องอาการนี้ก็ต้องแบบค่อยเป็นค่อยไปครับเดี๋ยวก็รอดูว่ามันจะ recover กลับมาแค่ไหนครับก็ลุ้นอยู่เหมือนกันครับผมแล้วก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวก็มาอัปเดตกันเรื่อยๆครับว่าร่างกายจะดีขึ้นยังไงบ้างนะครับผมก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับก็ใช้ชีวิตได้ปกติครับแค่แบบใช้ทำขยับร่างกายเร็วไม่ได้เท่านั้นเองครับอย่าให้แบบ heart rate มันสูงอะไรเงี้ยครับ
ก็ฝากแฟนๆนะครับอย่าใช่ถนอมใจแล้วก็อย่าแบบอย่าแท็กอะไรตลกตลกหรือน่ากลัวให้นิวดูนะครับเดี๋ยวนิว
ถนอมถนอมใจถนอมใจ ใช่ตกใจหัวใจมันจะเต้นแรงนะครับผมก็
คุณคนแรก คุณคนแรก
<laughs> อ่ะก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงด้วยนะครับผมแล้วก็เอ่อฝากงานด้วยนะครับผม HArmonyCa นะครับผมตัวนี้ก็คือใครที่แบบมีปัญหานะผมมีปัญหาหัวใจก็รักษาหัวใจไปใครมีปัญหานะหน้าหน้าแบบไม่เขาเรียกว่าหน้าแห้งไม่ไม่เต็มไม่แน่นนะครับผมสามารถมาฉีดกันได้ HArmonyCa ได้เลยครับผม
ได้ ฮาร์โมนิก้าได้เลย ขอบคุณมากครับ
Welcome to Star Society.